สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินแม่ริม ทำเลทางขึ้นเส้นโป่งแยงนะคะ แปลงนี้ห่างจากถนนเส้นนี้เข้ามาเพียง 50 เมตรค่ะ ใกล้กับถนนหลวงเส้น 1096 นะคะ เส้นแม่ริมสะเมิง ทำเลอยู่ห่างจากปตท.แยกแม่ริมสะเมิงขึ้นมาเพียง 4 กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 24 กิโล ขอบเขตที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดเกือบ 11 ไร่นะคะ ในที่ดินมีบ่อน้ำ1บ่อค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ บรรยากาศวิวเขา บริเวณด้านหลังที่ติดกับที่ดินแปลงนี้ยังขยายได้อีก 4 ไร่ในราคาที่ถูกมากนะคะ อันนี้สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ บรรยากาศเหมาะสำหรับทำบ้านอยู่อาศัยบ้านพักต่างอากาศ การเดินทางสะดวกสบายใกล้ถนนใหญ่นะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมและขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ